สวัสดีครับ ผมนายธนาธิป นักแป้น ชื่อเล่นชื่อตะวัน อายุปัจจุบันคือ สิบห้า ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ณโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก เยาวชนต้นกล้าดี จังหวัดชุมพรครับ
ความหมายของผม ถ้าเปรียบสิ่งที่ผมอยากนำเสนอและศึกษามาเพื่อทำให้ทุกคนได้รับรู้และพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น หรือจังหวัดของเรา มันก็เปรียบมันก็เปรียบเหมือนเมล็ดเม็ดนี้ ซึ่งสิ่งที่จะรองรับเมล็ดก็คือพื้นดิน ซึ่งพื้นดินเปรียบได้เหมือนอะไร ผู้ฟัง ถ้าสิ่งที่ผมจะนำเสนอเนี่ย ผมต้องการที่จะปลูกฝังให้ทุกคนได้รับรู้ทำแบบนี้ ผมได้ปลูกฝังไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสิ่งที่จะตามขึ้นมาของเมล็ดก็คือต้นไม้ ซึ่งต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทุกคนช่วยกันลงมือทำไม่ใช่แค่ผมคนเดียว แต่เป็นแรงใจของคนทุกคน และความหวังที่อยากให้ประเทศหรือจังหวัดของเรานั้นดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม ซึ่งสิ่งที่จะตามขึ้นมาของต้นไม้ เมื่อผ่านไประยะช่วงหนึ่งก็คือผล ซึ่งถ้าผลมันออกมาดี แสดงว่าเราได้ช่วยกันลงมือทำและทุกคนช่วยกันลงมือ จนทำให้ประเทศนั้นดีขึ้นอย่างแท้จริง แต่ถ้าผลมันออกมาไม่ดี แสดงว่าเรายังบกพร่องในบางจุด และเราต้องเออศึกษาและมุ่งเน้นในจุดนั้น เพื่อให้ประเทศนั้นดีขึ้นอย่างถึงที่สุดครับ เหตุผลที่ผมอยากเข้า เพราะว่าผมอยากเปิดโลกให้กว้างขึ้น และอยากเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่จะทำให้ประเทศนี้พัฒนาและขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดีขึ้นครับ ผมจะนำความรู้มาพัฒนาประเทศอย่างไร ผมจะนำความรู้ที่ได้จากพี่ๆและสิ่งที่ผมศึกษามา มาช่วยในการพัฒนาประเทศ ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด แต่ผมก็จะทำมันให้ดีที่สุด และถึงที่สุดครับ ขอบคุณครับ